พรหมวิหารสี่ คือหลักธรรมประจำใจ ที่ทำให้ดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นแนวทางการปฏิบัติที่ดีในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น และการบริหารงานที่ดีในองค์กรต่างๆ โดยมีทั้งหมด 4 ประการ อันได้แก่ 1. เมตตา คือความปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีความสุข มีจิตใจอันแผ่ไมตรี และคิดทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น เช่นหัวหน้าที่ดูแลเอาใจใส่ลูกน้อง หรือการมอบความรักให้แก่ครอบครัว 2. กรุณา คือความสงสาร คิดจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ใฝ่ใจในการบำบัดความทุกข์ยากเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น เช่นการพูดคุยให้กำลังใจ และช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่กำลังเดือดร้อน 3. มุทิตา คือความปิติยินดี เมื่อเห็นผู้อื่นได้มีความสุข ไม่อิจฉาริษยา พร้อมที่จะชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น เช่นการร่วมแสดงความยินดีกับลูกน้อง เมื่อเขาได้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ 4. อุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียงด้วยความรักหรือความชัง และพิจารณาตามธรรมอย่างมีปัญญา เช่นการเชื่อใจและวางใจในตัวลูกน้อง ให้โอกาสเขาได้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเขาเอง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ